สบายดี สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายมาพบกับสองสาวครูบ้านนา มื้อนี้สาวครูก็มาพาเบิ่งหมู่บ้านหนึ่งในช่วงแลงๆพี่น้องของประเทศไทย หลังจากที่นักเรียนเลิกโรงเรียนนะพี่น้องเนาะ นี่เขาเจ้าก็มาเล่นในสวนสาธารณะ เออ แต่ก็แปลกพี่น้องเอ้ย เท่าที่สาวครูเห็นทุกๆหมู่บ้านนี่มักปลูกดอกแคล่ะ สาวครูเคยไปสองสามหมู่บ้านนะ ตอนนี้กำลังสิเปิดไฟเพิ่นก็เปิดไฟแล้วก็มีของหลินเล็กน้อย แต่ว่าหญ้าเพิ่นก็ยังยาวอยู่เพิ่นบ่ทันได้ตัด โอ้ย <laughs> มันมีของดีกลางหมู่บ้านพี่น้อง กลางสวนสาธารณะ เบิ่งเบิ่ง <laughs> ผักบุ้ง นี่ถ้าแม่นอยู่นาสาวครูก็คือสิได้เก็บกินได้นี่ แต่นี่บ่เห็นฮอยคนเก็บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อิหยังอันนี้ฮะ พวกหยังอันนี้ อ่า มีเครื่องออกกำลังกาย ยามมื้อแลงพี่น้อง นี่ บ่ต้องเข้าไปอันอิหยังเกาะฟิตนอกฟิตเนส แต่ นี่สามารถมาเล่นได้เดะนี่ ว้าว เป็นบ่บุ โอ้ย ปากสิบ่แตกบ่เดะเนาะ แต่ว่าก็ยัง เนื่องจากว่ามันใกล้สิค่ำแล้วพี่น้อง บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละ มันก็มีโต๊ะ นี่ นอกจากนั้นเพิ่นก็มีศาลพระภูมิ แต่ทุกๆสถานที่มีศาลพระภูมิ เท่าที่สาวครูเห็น แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีหยัง ชิงช้า เออ บางที่สาวครูเห็นแลงวันอาทิตย์ แลงวันอาทิตย์หั้นก็ เพิ่นก็มีหยังวะ มีคนมา อั่น เต้นแอโรบิกหั้นนะพี่น้อง เอ้ ถ้าแม่นเด็กน้อยสาวครูมาคือสิว่าสุดยอดเลยแหละ อืม <laughs> เขาเจ้าก็มาเล่นหลายเดะล่ะยามมื้อแลงหั้น บางมื้อหลายกว่านี้อีก โอ้ พี่น้อง บ่จำเป็นต้องเข้าฟิตนอกฟิตเนส โอ้ <laughs> อื้อฮือ บรรยากาศยามมื้อแลง ว้าว ว้าว โอ้ คักอีหลีว่ะ โอ๊ย มาออกกำลังกายนี่จัก ทิศหนึ่งจะว่าสิน้ำหนักลง ต้นดอกแคนี่พี่น้อง มาเบิ่งอ้อมหอมนี่ ศาลพระภูมิก็ยังมีต้นดอกแค ทางเข้าสองทางฝั่งนี้กับฝั่งนี้ อ่ายามมื้อแลงก็ มีโต๊ะหินนั่งพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย สองโต๊ะโต๊ะหนึ่งอยู่เบื้องนั้นก็มีคนอยู่ อ่า เพิ่นก็ขี่รถจักรมาจอดไว้แถวนี้แหละ ป่ะวันนี้สาวครูสิพาเลาะเบิ่ง อันนี้เป็นทางใหญ่ อุ๊ย มีใบมะยมพร้อม เอามาเฮ็ดส้มส้มหมูแต่ว่าสิแซ่บพี่น้องเอ้ย อ่าป่ะ อันนี้ก็ ทางย่างเพิ่นก็เปิดไฟเลย เพิ่นก็เปิดไฟเลยพี่น้อง ยามมื้อแลงรถก็สิหลายแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าหยังว่าติคนก็สิว่าแนวใดวะเขาเจ้าก็เริ่มเลิกเวียกเลิกงานมาเนาะ ก็สิได้ยินเสียงรถจักรนะ อ่าพี่น้อง แต่ว่าบางบ้านเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ข้างๆ ถ้าเพิ่นมีเนื้อที่เนาะแต่บางบ้านก็บ่มี โอ้ยบ้านนี้มีใบเตยพร้อม อ่าจะ พาพี่น้องมาเบิ่งหมู่บ้าน เป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ รับสาวครูไปอยู่นำแหน่ ย่างถูกทางบ่บุ ในหมู่บ้าน ออกไปหน้าหมู่บ้านมีเซเว่นมี ซี เจ ติดกันเลยพี่น้องเอ้ย ก็บ่แปลกเนาะเพราะว่าอยู่ข้างในมีเรือนแล้วก็ทางในก็มีห้างสรรพสินค้าอยู่เดะ ร้านขายของชำขายน้ำกอกน้ำก้อนข้าวมันไก่แม่นหยังก็มีเบิด เท่าที่เห็นน่ะว่ายามมื้อเช้ามา ก็มีรถขายหยังเกาะ ขายหยังเกาะเพิ่นเอิ้น ขายกับข้าว โอ้ย ค่ำแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากขอบใจหลายๆลาไปก่อนเด้อเด้อสิมืดแล้ว